รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบัน ความงามน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยาม
ความรู้คู่แฟชั่น
เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งามได้เท่า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาลายา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมมีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับช่างผมแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เพราะว่าช่างผมก็เปรียบเสมือนคุณหมอนะครับ เวลาคนไข้หรือว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยปรึกษา เราต้องมีคำตอบที่ดีให้ครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์แม่จะมาแนะนำคำตอบดีๆ ให้กับลูกค้านะครับ รวมไปถึงสาวผมสั้น หรือว่าชายหนุ่มที่อยากดัดผมด้วยวันนี้จัดเต็มจัดหนักเลยครับ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
แหล่ง
สนับสนุนโดยอินโทรเคลาอาหารผม ฮิโนกิแชมพู
กลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อย
ค่ะ
จะต้องมีการดูแลเส้นผมเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ เป็นสิ่งที่จะต้องห่วงกันสำหรับผู้ที่ ไม่ได้สนใจเรื่องของสุขภาพ
ครับ
ฝนตกบ่อยเนี่ยทำให้สุขภาพเราเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะถ้าเราไปตากฝน
ครับ
คือเป็นไข้หวัด
ครับ
มาก่อนแล้วนะคะแต่สิ่งที่ตามมาอาจารย์เนี่ยเป็นห่วงในฐานะของเราที่เป็นช่างผม
ครับ
เราก็จะแนะนำมากที่สุดก็คือเรื่องของเส้นผม
ครับ
บางท่านเนี่ยฝนตก ตากฝนมา
ครับ
เข้าบ้านถึงบ้านบางคนก็เช็ดผม บางคนก็ไม่เช็ดถ้าไม่เปียกมากก็จะไม่เช็ดก็ปล่อยให้แห้งเอง
ปล่อยให้มันแห้งไปเอง ครับ
ปัญหาคืออะไรล่ะคะ คุณปล่อยให้เป็นอย่างนี้บ่อยๆใช่ไหมคะปัญหาก็จะเกิดเป็นรังแคได้
หนัก อื
จะทำให้เป็นโรคผิวหนังเกี่ยวกับหนังศีรษะได้นะคะ
ม ครับ
และสำคัญอีกอย่างหนึ่งในกรณีบางท่านเนี่ยไม่เช็ดเลยหรือจะเช็ดบ้างเช็ดพอหมาดๆแล้วก็เข้าบ้านก็จะไม่ร้อน
ครับ
นอนอย่างนี้ก็สบายดี
ครับ
ก็จะไม่สนใจค่ะจะทำให้เส้นผมเราเนี่ยขาดความสวยงาม คือขาดความเป็นเงางาม เพราะไม่ได้แปรงผมให้ถูกหลัก
ครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ นอนทับจนผมลีบแบน
ครับ
เส้นเล็ก
ครับ
ค่ะ ตรงนั้น
จากน้ำที่แบบว่าน้ำฝนที่ตกลงมาก็บอกกับเทียบกับน้ำก๊อกที่เราเวลาเข้าห้องน้ำอาจารย์แม่ก็บอกว่าเวลาก๊อกน้ำเนี่ยมีคลอรีน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ผมเราเสียแล้ว
ค่ะ
น้ำก๊อกกับน้ำฝนอันไหนอันตรายกว่ากันครับ
แต่ก่อนเนี่ยน้ำฝนนั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด
ครับ
ตอนนี้น้ำฝนก็ห้ามดื่ม มลภาวะเป็นพิษทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีอะไรหลายๆอย่างในโลกนี้ที่ ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้พบเห็นกัน เราก็จะได้เห็นกันตรงนี้นะคะ อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นไปได้อาจารย์แม่แนะนำว่าควรจะสระผมเลยดีกว่า
ก็ควรจะอาบน้ำและสระผมเลยค่ะ
อื
แล้วก็เช็ดผมให้แห้งเป่าให้แห้งแล้วนอนนะคะ
ม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะและยิ่งผู้ชายถ้าผมเส้นเล็กด้วย
ครับ
แล้วก็ยิ่งไปใหญ่เลย
อื
นะคะ
ม
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของผมเส้นเล็ก
ครับ
มีปัญหา
ครับ
นางแบบเนี่ยผม สั้นซอยผมมาแล้ว
ครับ
แต่ผมรีบแบน หวีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ ไปพบกับนางแบบของอาจารย์อีฟเลยนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์อีฟ
สวัสดีค่ะ
ที่นัดกันไว้อะค่ะเห็นอาจารย์มาหลายเทปแล้วแล้วก็เห็นอาจารย์ออกแบบทรงผมส่วนสูงสั้นที่เก๋ๆหลายทรงอะค่ะก็เลยแบบว่ามีปัญหาว่าผมเนี่ยมันบางแล้วก็ผมเซ็ตยังไงก็ไม่ไปให้อาจารย์ดูให้หน่อย
ใช่ที่นัดกันไว้ อืม ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูผมกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ช่วยดูหน่อยเมื่อก่อนน้องอุ๋มเคยไว้ผมยาวถึงหลังอะค่ะ
ผมยาวเลย
ใช่ค่ะถึงหลังแล้วเพิ่งไปตัดสั้นก็กะว่าให้มันสบายแล้วก็เซ็ตผมง่ายๆแต่ความเป็นจริงมันเซ็ตผมยากมากเวลาผมยาว ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเซ็ตทรงลำบากมากค่ะ
อืม เป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงหลายๆท่านเลยนะคะที่ไว้ผมยาวมาแล้วก็ต้องการตัดผมสั้นแต่ว่า พอตัดผมสั้นแล้วบางครั้งเนี่ยไม่ได้ทรงตามที่เราต้องการหรือว่าเส้นผมเรามีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้เซ็ตผมเนี่ยยากมาก
ค่ะ ใช่ค่ะยากมาก
ยิ่งสร้างความกลุ้มใจให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัดผมสั้นแล้วไม่ได้ดั่งใจเราทำไม
ถูกค่ะ อืม
แทนที่จะหวีไปทางไหนเซ็ตไปทางไหนแล้วเนี่ยจะแบบเข้าทรงกับแบบว่าหงุดหงิดมากขึ้นอีกคุณอุ๋มจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าใบหน้าสวยอยู่แล้วนะตัดทรงไหนก็เข้าคือ
ถูก
เป็นคนแบบว่าดูคล่องแคล่วด้วยเหมาะกับผมสั้นเส้นผมเนี่ยค่อนข้าง
อืม ค่ะ
ลีบแบนคือเป็นคนผมเส้นเล็กแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะพอแบบว่า พอผมยาวขึ้นมาหน่อยไม่ได้ทรงเนี่ยแต่งทรงยากมากคือไม่อยู่ทรงหวีไปทางไหนก็ไม่ไปแบบว่าจะคอยแบบว่าแสกกลางหรือว่าแสกข้างตลอดเวลาแล้วก็รูปศีรษะเนี่ยค่อนข้างดูแบนเราจะมาดีไซน์ทรงผมแล้วก็แก้ปัญหาผมกันเพราะฉะนั้นก่อนจะทำเคมีทุกครั้งเราจะสระด้วยแชมพู Use Me First ค่ะเดี๋ยวเราไปทำการตัดซอยกันเลยอีฟมีทรงอยู่ในใจละแต่ยังไม่อยากบอกคุณอุ๋ม
ค่ะ ค่ะ โอ้ ตื่นเต้นเลย
ให้ตื่นเต้นก่อน <laughs> คุณอุ๋มทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องสระด้วยแชมพู Use Me First
ไม่ทราบค่ะ
เพราะผมเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย มีความมันอย่างคุณอุ๋มเองเนี่ยหนังศีรษะค่อนข้างมัน
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
ผมมันเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้หญิงบางท่านเหมือนกันนะที่แบบว่ารู้สึกว่าผมมันแล้วเนี่ยพอสระไปสักพักหนึ่งผมเริ่มลีบแบนอีกแล้วผมก็จะไม่เป็นทรงแล้วก็โคนผมดูมันทำให้เสียบุคลิกมากเลยบางครั้งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้แชมพูให้ถูกกับสภาพเส้นผมเราค่ะ
เปลี่ยนเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เปรี้ยวเลยหน้าเปลี่ยนเลยแค่นี้ผมก็ดูพองขึ้นแล้วเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูผมไม่ลีบแบนแล้วแต่ยังไม่เสร็จค่ะ
อืม โอ้ยังมีอีกเหรอคะ
อีฟต้องการจะแบบว่าให้ดูเปลี่ยนจริงๆนะคะ
อืม
อีฟจะทำการดัดค่ะ
ค่ะ
เพื่อเพิ่ม volume ให้กับผมแต่ไม่ดัดหยิกนะคะไม่ต้องกลัวคุณอุ๋มแบบเพิ่งแบบตกใจว่าเอ๊ะดัดออกมาแล้วจะหยิกไหมเพราะว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยนะคะจะกลัวการดัดผมมากเพราะว่ากลัวว่าดัดออกมาแล้วเนี่ยผมจะหยิก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
จะดูแก่แต่จริงๆแล้วเนี่ยดัดเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยค่ะแล้วแต่ทรงนะคะอีฟจะเลือกเป็น
ใช่จะปวดแขน
Palima Hot Wave ค่ะจะช่วยทำให้ผมของคุณอุ๋มนะคะมี volume มากขึ้นค่ะ ในการเซตผมเนี่ยนะคะก็จะทำให้ง่ายต่อการเซตค่ะผมจะพองตัวเป็นธรรมชาติค่ะจะใช้โอโซนโมเลกุลละเอียดค่ะช่วยในการดัด จะทำให้ผมออกมาได้ลอนที่สวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากค่ะ
รู้สึกเปลี่ยนไปเลย
ผมดูมี volume ขึ้นมากเลย
<laughs> เปลี่ยนลุคเลยใช่ค่ะ
ค่ะแต่เรายังไม่เสร็จแค่นี้นะคะเราต้องทำการทำไฮไลท์กันต่อนะคะเพื่อทำให้ผมเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นทรงผมแล้วก็สีผมจะได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ เปลี่ยนเลยเนาะ
ดูเปลี่ยนไปอีกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาทำสีกันต่อนะคะ
ค่ะ
สีของคุณอุ๋มนะคะจะอยู่ในโทนแปซิฟิกค่ะ ระหว่างที่เราทำสีนะคะเราก็จะใช้เป็นโอโซนโมเลกุลละเอียดนะคะช่วยเพื่อทำให้เส้นผมเนี่ย มีความชุ่มชื้น
มากถูกใจมากค่ะ
ขนาดยังไม่เห็นทรงผมแล้วก็สีผมเลยเดี๋ยวเราจะมาทำการเซตผมกันเลยนะคะจะใช้เป็นฮิโนกิพลัสค่ะ
อื ม ค่ะ อ๋อ
ฉีดทุกครั้งหลังสระเลยนะคะเพราะว่าจะช่วย
ค่ะ
ปรับรูขุมขนนะคะเรื่องน้ำมันส่วนเกินผมมันเร็วมาก
ค่ะ ค่ะ
ฉีดตัวนี้หลังสระทุกครั้งนะคะจากนั้นนะคะก็นวดค่ะ
อืม
คลึงๆนะคะที่หนังศีรษะ
อืม
แล้วก็ตามด้วยอาหารผมค่ะอินตาคีลาอาหารผมนะคะใส่ทุกครั้งหลังสระเลยค่ะใช้เป็นหวีซี่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
หวีนะคะไม่ต้องกลัวผมเสียทรงนะคะหวีได้เลยจะตามด้วย
<laughs>
Shine Natural ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยจัดแต่งทรงผมให้ผมอยู่ตัว แต่จะไม่แข็งนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำการจัดแต่งทรงผมกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะอีฟก็ได้เปลี่ยนลุคคุณอุ๋มนะคะไปในแนวของ asymmetric
โอ้
ในสไตล์ของ messy look ค่ะ จะเป็น
ค่ะ
asymmetric ในแนวยุ่งๆนะคะ แบบว่า free form มากเลยสามารถแบบว่าจัดแต่งทรงแบบว่าไม่ต้องเป๊ะอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผมคุณอุ๋มเนี่ยดูมี volume ขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าเทียบจากตอนแรกที่เข้ามา
เหมือนสีที่แตกไม่ค่อยเห็นด้วย นะคะไม่ค่อยเห็น
ใช่แปซิฟิกจะมีทั้งสีเขียว
ค่ะ
น้ำตาล แล้วก็บลอนด์
ค่ะ
อยู่ในโทนเดียวกันนะคะ จะเป็นแบบ
อืม
combination ระหว่างสีแต่ละสีนะคะก็จะใช้เป็น
ค่ะ
molding clay ค่ะ จะแต่งทรงผมนะคะถูที่ฝ่ามือนะคะ
ค่ะ
ให้สีขาวหมดไปเลยค่ะ แล้วก็จะแต่งทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ
รู้สึกว่าจัดแต่งทรงผมง่ายขึ้น <laughs> จากครั้งก่อนที่
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วตอนเช้าคุณอุ๋มก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องหงุดหงิดกับทรงผมอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะลุคใหม่ของน้องอุ๋มน่ารักไหมคะ หมดปัญหาอีกแล้วค่ะผมลีบผมแบนผมแฟบออกจากบ้านก็ง่ายๆแล้วค่ะตอนนี้แค่ขยุมขยุมขยุมก็ออกจากบ้านได้เลยดีใจค่ะที่มาที่เกตเก้าก็ขอบคุณอาจารย์อีฟด้วยนะคะถ้าเกิดไม่ได้อาจารย์อีฟก็คงจะไม่ได้สีผมสวยๆอย่างนี้
สนับสนุนโดยเส้นผมแข็งแรงด้วย The Organic Argan Oil เส้นผมเงางามด้วย Crystals Linseed Oil
หน้าของนางแบบในวันนี้เปลี่ยนไปเลยครับอาจารย์แม่
ค่ะ
ดูสดใสปราดเปรียว แต่ที่สำคัญคือจะเห็นว่าคนที่ผมสั้นและอยากดัดผมเนี่ย
ค่ะ
ดัดออกมาแล้วสวยมันเป็นอย่างนี้
คือน้องอีฟก็ดัดวงกลมข้างบนเพื่อจะให้ผมเนี่ยผ่องขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วข้างล่างช่วงข้างๆก็ไม่ได้ดัดนะคะดัดแต่ข้างบนแล้วก็ใส่สีแปซิฟิก
แบ่งเป็นส่วนๆไป
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของสีเนี่ยก็จะทำให้หน้านางแบบเนี่ยดูมีมิติดูน่ารักนะคะพอซอยผมไปปุ๊บ
ครับ
คุณโก้ดูสิเปลี่ยนเป็นคนละคนไปดูคุณผู้ชายอีก
ครับ
เซอร์ซะจนนะใส่หมวกด้วย แล้วก็สระผมอ่ะ
ครับ
ก็สระตามใจฉัน
ครับ
ไปดูสิคะว่าเปลี่ยนทรงผมแล้วในแบบคนนี้เป็นอย่างไรค่ะ
ครับ Make over คุณหนุ่มบ้างครับ
ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม็กใช่ไหมครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้ ใช่แล้วครับในที่สุดวันนี้ก็ได้เจออาจารย์ที
นัดกันไว้หลายรอบแล้ว
ใช่แล้วครับ
โอ้แล้วทำไมต้องใส่หมวกล่ะคะเนี่ย
อ๋อโอ้โหอาจารย์ครับผมถอดหมวกเนี่ยเซอร์แน่นอนครับนี่เลยฮะ
อ่ะงั้นนั่งดีไหมคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าทรมานเรื่องผมมานานแล้วเหมือนกันนะเพราะว่า
จัดทรงยาก
ใช่ครับแต่ทรงยากแล้วก็ผมเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ผมบางผมเส้นเล็กมันง่ายด้วยฮะก็ไม่ค่อยฮะผู้ชายบางทีก็ไม่ค่อยเลือกแชมพูเท่าไหร่ฮะ
ไม่นวดครีมหนังศีรษะค่อนข้างจะมัน
อ่าฮะ
ใส่หมวกตลอดเวลาไม่ดีนะคะเพราะว่ามันเหมือนที่เราเอาอะไรไปทับหญ้านานๆนะคะตรงนี้แม็กสังเกตไหมผมตรงนี้จะแบนมากกว่าตรงจุดอื่นเลยแล้วการซอยผมของแม็กเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่ามันเหลือปลายน้อยมาก
เหรอครับ อื ม ครับ ใช่ครับ ครับ เหรอฮะอืม
มันเลยไม่มีวอลลุ่มด้านบนไงคะวันนี้นะคะ
ว่า
ของแม็กเนี่ยพี่จะออกแนวมาดเซอร์อยู่
อ๋อครับ
ไม่สั้นมาก
ครับ
แต่จะสั้นเป็นบางช่วงอาจจะมีการดัดก่อนอื่นไปสระผมก่อนนะคะ
ครับ ได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะรูปศีรษะแบนมากมันเลยทำให้ผมแบบว่าโครงสร้างตรงนี้เวลาจัดทรงเองก็จัดยากแล้วก็แหมแอบดูด้านหน้าเมื่อกี้
ครับ นี่นะฮะ ครับ <laughs> นี่ฮะเพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์ด้วยครับอ๋อ
เราจะต้องสระผมให้สะอาดล้ำลึกทุกวันน่ะคือแบบว่าไม่ให้มันมีความมันอยู่บนศีรษะเลยเอาละทำการตัดซอยกันดีกว่า
ครับ อ๋อ ครับ
สำหรับของแม็กนี่พี่หน่อยจะเผื่อไว้ดัดด้วยนะคะก็จะไม่ตัดสั้น
ครับ
จนเกินไปแต่จะทำโครงสร้างรูปศีรษะให้ดูทุยมีเชฟขึ้นเซอร์ผมยาวแต่ต้องเป็นรูปทรงที่เข้ารูปด้วยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เซอร์แบบว่าไม่เป็นทรงไม่ได้ ขอตัดด้านในสั้นนิดนึงนะคะแม็กเพื่อที่ว่าจะ
ครับ
ไว้ทำผมได้หลายๆทรงอะค่ะ
โอเคได้เลยฮะ
แอบสั้นแอบยาวได้อะไรประมาณนี้ เอาล่ะจะเริ่มต้นการดัดกันแล้วนะคะแม็ก
ได้เลยครับพร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ พี่หน่อยจะใช้ โลชั่นดัดผมแบบอ่อนโยนมาก
มีหน้าคือแบบผมไม่รู้สึกคันหรือแสบอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
นะคะ ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็กลิ่นไม่แรงด้วยเพราะว่าเป็นแบบว่าน้ำยาค่อนข้างจะอ่อนโยนสำหรับเส้นผมเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีวิตามิน AE เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วย หน่อยก็จะใช้ Green Light Mossa นะคะเป็นโลชั่นที่อ่อนโยนนะคะสำหรับผมเส้นเล็กแบบนี้ ด้านหน้าเนี่ยไม่หยิกมากแล้วนี่เป็นลอนกำลังมี volume
อืม
ดีเลยพี่หน่อยขอทำ highlight lowlight ก่อน
โอเคครับ
เฉพาะช่วงแถวเนี้ยนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาใส่สีกันนะคะ
ได้เลยครับ
สำหรับไฮไลท์และ lowlight นะคะหน่อยก็จะผ่านโทนสีส้มไปเลยจะใช้เป็น Comata Blue ค่ะ ชนิดอ่อนโยนเราสามารถทำหลังดัดได้นะคะ หลังจากที่ทำไฮไลท์แล้ว lowlight เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน่อยก็ใส่สีนะคะในโทนของ Tobacco ค่ะ ทุกครั้งในการทำเคมีนะคะหน่อยก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วยโอโซนโมเลกุลเล็กตลอดเวลานะคะ ดัดทำสีไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ถึงขั้นตอนเราจะเซ็ตผมกันแล้วนะคะแม็กก็ต้องบำรุง
ครับ ครับ อืม ครับ
เส้นผมหนังศีรษะทุกสิ่งอย่างของตัวเองนะคะ คือฉีดตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
B5 ฉีดให้ทั่วเสร็จเราใช้มือเราเนี่ย
ครับ
คลึงๆแบบเนี้ย เบาๆตอนนี้เส้นผมเป็นอาหารผมใส่ไปที่เส้นผมนี้
ครับผม
ที่แม็กว่าผมตัวเองเนี่ยแห้ง
ครับ
ก็ใส่เนี่ยประมาณเติมเต็มในเส้นผมที่แห้ง ใช้หวีซี่ห่างเนี่ยค่ะหวี
ครับ
ให้มันซึมเข้าไปนะคะ ขั้นตอนการเซ็ตผมก็จะใส่เป็น Shine Natural ให้อยู่ตัวแบบนุ่มๆค่ะ แล้วก็จัดแต่งทรงได้เลยจะเป่าต้องเป่าทุกครั้งแล้วนะ ตอนนี้ขี้เกียจไม่ได้แล้ว
ครับ ผมว่ายิ่งตัดยิ่งหนา
เพราะว่าที่พี่บอกตอนแรกไง มันต้องซอยให้เข้ารูป
ครับ อืม
แล้วก็มีแบบว่ามีดีไซน์นิดนึง ถ้าสมมุติเรายาวเซอร์โดยไม่มีรูปทรงมันก็จะดูโทรมเอาละ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเพื่อให้ผมแบบว่าเป็นลอน
นี่ ครับ
เงาสวยนะคะ พี่จะใส่เป็น pomade นะคะ ใส่ที่ปลายผม ใส่แล้วก็จัดแต่งทรงเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะไปตามมือเรา ต่อไปนี้จะต้องดูแลรักษา
ครับ
ทรงผมแล้วก็สุขภาพ
ครับ
ของเส้นผมของตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วก็ต้องทำทุกอย่างแบบถูกวิธี
เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมสามารถจัดทรงผมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นไม่โทรมด้วยแต่ที่สำคัญคือยังอยู่ในคอนเซปต์ของเซอร์เซอร์นะฮะถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเองก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผมการดูแลที่ไม่ถูกต้องครับผมก็ได้มาทำผมกับอาจารย์หน่อยมีการออกแบบทรงผมให้ถูกต้องได้มีการดูแลรักษาผมอย่างถูกต้องการใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแชมพูบ้างใช้ของครีมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ใช้ย้อมผมครับผมไม่รู้สึกถึงการแพ้หรือว่าการคันเลยและที่สำคัญครับวันนี้ได้เป็นคนใหม่ครับผมได้รู้แล้วว่าผมต้องดูแลยังไงและก็ได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับกลับไปใช้ที่บ้านด้วยครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์หน่อยเกตเกล้ามากครับที่เปลี่ยนชีวิตผมให้กลายเป็นคนใหม่ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับโลกนี้ต่อไปครับ
โอ้โหจากอาตี๋หน้าจืดนะครับคุณแม่กลายเป็นแบบเหมือนศิลปินเกาหลีเลยครับ
ดูหล่อเลยใช่ไหม
ดูหล่อแล้วก็ผู้ชายหลายๆคนในยุคนี้ผมบอกเลยว่าอยากจะดัดผมแต่ดัดไม่ได้อย่างนี้จะเจอดัดแบบเป็นลอนที่แบบดูเป็นคุณป้าแก่ๆบ้างจะดูจากผู้ชายเป็นคุณป้าได้นะฮะแต่ดัดแบบนี้เป็นดัดแบบวิธีไหนยังไงครับ
อาจารย์หน่อยได้ดัดมอสซ่าให้เป็นการดัดอย่างอ่อนโยนดัดและแบบให้ผมเนี่ยสลวยแล้วก็ถนอมเส้นผมเห็นความสำคัญหรือพลังของสี พลังของทรงผมเนี่ยเปลี่ยนบุคลิกคนได้ดีมากเลย
ครับ
ก็
และถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้อยากมา makeover เหมือนกับคุณหนุ่มๆ คุณสาวๆ
ค่ะ
จะมาเจออาจารย์แม่ได้อย่างไรติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อมาที่โรงเรียนของเรานะคะพหลโยธิน 30/1 นะคะ โทรศัพท์ 025139749-52 ค่ะ
อาจารย์แม่จะอยู่วันจันทร์นะครับ ส่วนอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยจะอยู่วัน
จะอยู่วันพุธอาจารย์น้องอีฟก็จะอยู่ทุกวันเลย
ครับ ก็เป็นว่าจดเบอร์หน้าจอแล้วกันแล้วลองสอบถามดู ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียนหรือว่าการอบรมต่างๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและที่บริษัทล่ะครับ
ที่บริษัทนะคะ ติดต่อมาผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการที่จะทำผมให้กับลูกค้า หรือลูกค้ามีปัญหาก็ติดต่อไปได้
ครับ ครับ
029396117-8 และ 029396464-5 ค่ะ
ครับสมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าครับพหลโยธิน 30/1 นะครับ ตึกด้านในจะเป็นโรงเรียนดูแลงานโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมอาจารย์นะครับ แล้วบริษัทอาจารย์แม่ดูแล ส่วนตึกด้านหน้าสุดครับ อาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพ ถ้าเกิดอยากจะโทรเข้ามาเปลี่ยนลุคแปลงโฉมแล้วก็โทรมาจองคิวล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าคิวนี่แบบไม่สามารถ walk in แล้วมาตัดได้ทันทีนะครับ 02 513 7711 02 513 7719 และ 02 513 1719 จะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะครับบนหน้าจอติดต่อได้ทุกเรื่องราวเลยครับ หรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมดูรายการย้อนหลังได้ที่ www.gateklao.com ครับ วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ